ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกฉัน
โอเค คำว่าวอนมันคืออะไร มันคือโน้ตมันสูงขึ้น ใช่ไหม มันสูงขึ้น การที่โน้ตมันสูงขึ้นมันบอกให้เรารู้อะไรบ้าง นอกจากว่าเฮ้ยมันสูงขึ้นแล้วนะ บอกให้รู้ถึงอะไร
รู้สึกถึงแบบความอ้อนวอนความขอร้องอะไร
มันบอกให้รู้ว่าเราจะต้องทำความรู้สึกตามอารมณ์ของเพลง ให้มากยิ่งขึ้น ยิ่งสูงยิ่งความรู้สึกมากขึ้น ถ้าเจ็บก็เจ็บมากขึ้น ถ้า อึดอัดก็อึดอัดมากขึ้น ถ้าเศร้าก็ต้องเศร้ามากขึ้น ลมเอ่ยลมเจ้าพัดพาเธอมาวอนถ้าเราร้องผ่านพัดวอนสายลมช่วยเห็นไหมมันไม่ได้บ่งบอกเลยว่าเรา ทำไม รู้สึกมากขึ้นตามอารมณ์ของเพลง เพราะนั่นคือ เมื่อโน้ตสูงขึ้นอย่าคิดว่ามันสูงขึ้น แต่ให้คิดถึงว่าทำไม อารมณ์ความรู้สึกในขณะที่เรากำลังเปล่งเสียงต้อง มากขึ้น เมื่ออารมณ์มันมากขึ้นทำยังไงเสียงถึงจะ เขาเรียกว่าจะยังคงอยู่อึมครึมแล้วก็ความรู้สึกเหมือนเดิมก็โยนขึ้น ไปมากขึ้น วอนวอนวอน วอนการที่เราดึงเข้าไปในข้างในเยอะขึ้น ความยากลำบากในการเปล่งเสียงก็จะมีมากขึ้น เมื่อความยากลำบากมันมีมากขึ้น มันจึงทำให้เราสามารถที่จะทำอารมณ์ ได้แรงขึ้น เข้าใจนะครับ เพราะนั้นคือ ต้องดึงเข้าไปข้างใน ดันขึ้นไปข้างบน เอามา ขอสองประโยคลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันวอนสายลมประโยคนี้สิอ่ะร้องมา
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉัน วอนสาย
เอาใหม่
เจ้านั้นช่วย
คำว่าวอนคือการอ้อนวอน เพราะฉะนั้นเสียงวอนสายลมวอนสายลม ได้ไหมก็ต้อง วอนวอนก็คือต้องทำคำวอนว่าวอนให้มันแรงให้ได้เพราะโน้ตมันกระโดดด้วยเข้าใจนะครับวอนหน่อยสิ
วอนวอน
วอนวอน วอน วอนโน้ตเดียวกันเราสามารถที่ทำให้เสียงของคำนั้นมันมีอารมณ์แตกต่างกันได้ด้วยการดึงให้มันแน่นขึ้นวอนสายลม วอนสายลมเก่งคอเก่งท้อง หลักการสร้าง วอนสายลมวอนสายลมเห็นไหม ลองสิ
วอน โปรดสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอก